ไม่ได้ถ้าเกิดมันเข้าได้มันเข้าไปแล้วเห็นไหม
เออเข้าไม่ได้
โอ้กล้องเห็นนิดนึงอ่ะ
เล็กมาก
เห็นปะ
ไปเอาอะไรมาดิไปเอาไอ้นี่ดิที่หนีบถ่านน่ะ
ดำๆนี่มัน เอียงตรงขาวๆอ่ะ
ไปหยิบที่หนีบถ่านไว้หน่อย
เอาเปิดจ้องจ้องจ้อง ตรงนั้น จ้องต่อ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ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 เห็นไหม
ลูกมันจะโตเล็กลูกมาก
โบจับเดี๋ยวจับเอาตอนสองไฟ
เล็ก
หัวกันจะโตแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บอย
อ่ะ
ตะวันตัดยูคากูกำลังมา
คงไม่ได้
มันต้องมีอะไรแบบ
เอาเก้าอี้มาด้วยซอนไปหยิบเก้าอี้มาให้พ่อหน่อยดิ
นอนเร็ว
นะครับเมื่อก่อน
ครับ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้ไม้ ยกเบา โอ้ชน
เอาอะไรกันไว้ก่อนว่า
ไม่ต้องการหรอก เก้าอี้เลื่อนมาใกล้ๆพ่อหน่อยดิฟ้าไปหยิบมาใกล้
โอ้โหซอนมาเร็วมาจับเลย
ซอนมึงอย่าปัญญาอ่อนให้มากนักเลย
ตัว
มาขึ้นไปใกล้ๆเลยป่ะเดี๋ยวพ่ออุ้มไปให้แล้วป่ะ
บัตเตอร์ดู
เห็นป่ะ ซอน
เออ
ถ้าเกิดมึงไม่ช่วยเนี่ยนะช่วยหลบไปไกลๆหน่อย
ชีมันก็ไม่สมประกอบ
ไหนดูดิ นี่ซ่อมมาแล้วเหรอเนี่ย
อืม
มา
ไอ้บอสถือ
เนื้อ
จับไอ้นี่หน่อยดิซอนสองโบสองไฟดิ มันไม่โดดลงมาหรอกหลบไปไกลเลย
มันหมอนหมอน
อ่ะนะ
เปิดมุ้งลวดดิปอย
ซูมกลับ
ไป
ตีเลย ต้องตีแล้ว
ขึ้นไปเลยนะ
นะครับทุกคนแป๊บนึง
งานนี้ต้องซูมเอา ไอ้ซูม
ชมออแป๊บหนึ่ง
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวไปเปิดประตู
เดี๋ยวมันขึ้นไปอยู่หลังตู้เสื้อผ้างานเข้าเลยนะ
สองใช่ไหมสองนี้
ส่องข้างใต้ดิ เอาวะ
เดี๋ยวดู ไปไหน
ไอ้แดงๆงั้นต้องเอาแดงๆออกดิ นี่เข้าไปไหนวะ
เดี๋ยวอยู่หยิบไปหยิบไฟฉายลีออนก่อน ขอไฟฉายลีออนหน่อย ของมาส่ง ไม่เปิดหรอกกลัวแล้ว
กูจะทำยังไง
ปล่อยไปหน้าเปิด
ไปงูเลยอ่ะ
ไม่ บ้าไม่เอา
รถเดินไปตรงนู้นเลยอ่ะเลยไล่